ไฟเลี้ยวมุมนะคะ ตัวนี้เป็นไฟเลี้ยวมุม E-CAR นะคะ E-CAR ปี93เป็นสีส้มนะคะ ข้างซ้าย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ไฟเลี้ยวมุม E-CAR โอเค ก็มาแกะดูกันค่ะ แกะดูกันนิดนึง เขาก็จะมาพร้อมกับขั้วนะคะ อันนี้เป็นขั้ว แล้วน่าจะมีหลอดด้วยนะคะ สีส้มล้วนค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าความยาวนะคะ จากจุดนี้นะคะ ตรงนี้จะมียางนะคะ เราวัดตรงช่วงที่มียางนะคะ มาจุดมุมนี้เลยค่ะ นี่นะคะ ประมาณ 23.5 เซนติเมตรนะคะ จากจุดนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ ประมาณ 23.5 เซนติเมตรนะคะ แล้วก็หน้ากว้าง หน้ากว้าง หน้ากว้าง เดี๋ยวเราวัดให้นะคะ เพื่อความชัวร์นะ 12.5 เซนติเมตรนะคะ 12.5 เซนติเมตร ด้านนี้นะคะ เพื่อความชัวร์ เพื่อความมั่นใจให้ลูกค้านะคะ ถ้าลูกค้าจะได้เราจะไม่ต้องวัดให้อีกทีหนึ่งนะคะ แบบนี้ดูแบบนี้น่าจะชัวร์แล้วเนาะ